สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Drgreen นะคะสำหรับวันนี้เลยนะคะ เดียก็จะมาแนะนำนะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ หรือว่า เอ วี เอส เอ วี อาร์ แล้วก็ Stabilizer นั่นเองนะคะสำหรับใครในตอนนี้นะคะที่เจอปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตกนะคะ ไฟเกินไฟกระชากนะคะทำให้ใช้งานนะคะ เกี่ยวกับพวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะแอร์นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราก็ได้นำเป็นรุ่นนะคะสำหรับแอร์นะคะ มาพูดคุยแล้วก็มาแนะนำนะคะ ให้ทุกคนฟังนะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นรุ่น V-Guard นะคะ Arizor นะคะ สี่หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ หรือว่าน้องจิงโจ้ของเรานั่นเองนะคะสำหรับใครในตอนนี้เนี่ยที่บอกว่าแอร์เนี่ยใช้งานไม่ได้เลยนะคะ หรือว่าเปิดมาแล้วก็ติดติดดับดับบ้างนะคะทำให้แอร์ที่บ้านเนี่ยหรือว่าที่ทำงานนะคะที่ออฟฟิศเราเนี่ยพังนะคะ แล้วก็เสียหายไปหลายตัวแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มีเป็นตัวแก้ปัญหานะคะ ก็คือเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้านั่นเองนะคะ หลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าปัญหานี้นะคะ ไฟตกเนี่ยก็คือมีวิธีทางแก้ไขปัญหาแล้วนะคะ เพียงแค่เรามีเป็นหม้อเพิ่มไฟเท่านั้นนะคะ ก็สามารถที่จะเปิดแอร์นะคะแล้วก็ใช้แอร์ได้อย่างปกตินะคะ แล้วก็เสถียรมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครในตอนนี้ที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะ ก็สามารถที่จะทักเข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามได้นะคะ แจ้งรายละเอียดต่างๆได้นะคะ ไม่ว่าจะที่บ้านเนี่ยหรือว่าที่ทำงานนะคะ มีแอร์กี่ตัวนะคะ แล้วก็กี่ บี ที ยู นะคะ ตอนนี้เจอปัญหาไฟตกเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะคะ สามารถที่จะแบบพิมพ์รายละเอียดเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ซึ่งวันนี้เลยนะคะ เดียก็ได้แบบแกะกล่องนะคะ มารีวิวให้ทุกคนแบบได้เห็นกันเลยนะคะว่าลักษณะตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็มีการออกแบบดีไซน์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ จริงๆแล้ว V-Guard นะคะ อย่างที่เรารู้ๆกันเลยนะคะ ใครที่แบบชอบแบบ V-Guard มากนะคะ ก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยมีการออกแบบดีไซน์มาได้อย่างสวยงามนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ตัวเครื่องเนี่ยก็เป็นสีขาวนะคะ จริงๆแล้วสามารถที่จะติดตั้งนะคะในห้องนอนได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยก็ไม่มีเสียงดังนะคะ รบกวนใจให้เรารำคาญใจนะคะ สามารถที่จะติดตั้งนะคะ ข้างๆกับแอร์เลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่เจอปัญหานี้อยู่นะคะ ก็อย่าปล่อยเลยผ่านเฉยนะคะ ก่อนที่แอร์ของเราเนี่ยจะพังนะคะ แล้วก็เสียหายนะคะ ซึ่งตัวนี้เลยนะคะ สามารถที่จะรองรับไฟตกต่ำสุดนะคะ ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็รองรับไฟเกินนะคะได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะ แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ถ้าเกิดใครที่ดูไลฟ์สดนี้อยู่นะคะ ก็จะเห็นว่าเดียเนี่ยไม่ได้ไปยุ่งนะคะในตัวเครื่องเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยตอนนี้นะคะก็ได้ทำการทดสอบนะคะกับตัว Variac นะคะ ก็ปรับไฟตกนะคะ ถ้าเกิดใครที่ดูหน้าจอก็จะเห็นนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหน้าจอของเรานะคะ แสดงสถานะได้นะคะ ทั้งสองสถานะเลยทั้ง ไอ พี แล้วก็ โอ พี นะคะ ตอนนี้ ไอ พี ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะคะ มาดู โอ พี กันบ้างนะคะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็จะออกประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะคะ ก็ปรับไฟได้สวยงามมากนะคะ ใครที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาพูดคุยนะคะ สอบถามได้นะคะ ว่าเกี่ยวกับรายละเอียดนะคะ เครื่องตัวนี้นะคะ ว่ามีการทำงานเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งตัวเครื่องนี้นะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ว่ามีการทำงานนะคะ เป็นแบบ อัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้านในเนี่ยก็จะมีตัวควบคุมนะคะ เป็นไมโครโปรเซสเซอร์นะคะ ที่ชาญฉลาดนะคะ แล้วก็จะมีเป็นระบบรีเลย์นะคะ ขนาดใหญ่นะคะ หม้อแปลงก็ขนาดใหญ่ด้วยนะคะ ขดลวดเต็ม แอมเต็มนะคะ ปรับไฟเร็ว เพิ่มไฟไวนะคะ อันนี้เนี่ยเราก็แบบไม่ได้ไปยุ่งกับตัวเครื่องเลยนะคะ และตัวนี้นะคะก็รองรับกระแสได้ถึง สิบสอง แอมป์นะคะ หลายคนเนี่ยสงสัยนะคะว่าหม้อเพิ่มไฟนะคะของ Doctor Green เนี่ยสำหรับแอร์เนี่ยสามารถที่จะใช้กับตัวอื่นได้ไหมนะคะ หรือว่าต้องใช้แค่กับแอร์อย่างเดียวเท่านั้นนะคะ จริงๆแล้วสามารถที่จะใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นได้นะคะ ที่ไม่เกิน สิบสอง แอมป์นะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะว่าต้องไม่เกิน สิบสอง แอมป์นะคะ สามารถที่จะใช้ได้นะคะ เพราะว่า V-Guard ตัวนี้เนี่ยรองรับกระแสได้ สิบสอง แอมป์นะคะ สามารถที่จะใช้กับอย่างอื่นก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเราแบบอยากใช้กับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็แนะนำนะคะสำหรับใครที่ทำพวกบ้านพักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะคะ เปิดอยู่ตอนนี้แล้วก็เจอปัญหาไฟตกนะคะทำให้เปิดแอร์ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะใช้เป็นตัวนี้ได้นะคะ รองรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ไฟตกนะคะ สามารถที่จะแยกคุมนะคะ เป็นแอร์แบบแต่ละเครื่องก็ได้เลยนะคะ อย่างเช่นแบบเรามีห้องแบบประมาณ สิบ ห้องนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยแยกคุมนะคะ เป็นแต่ละห้องได้เลยนะคะ รับรองว่าไฟเนี่ยเสถียรแน่นอนนะคะ และสำหรับใครที่บอกว่า ไม่รู้ว่าไฟตกหรือเปล่านะคะ สังเกตจากยังไงได้บ้างนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยรู้สึกว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็มีแบบพวกทริคดีๆนะคะ มาแนะนำนะคะ ไม่ว่าจะสังเกตการยังไงนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ แบบสังเกตง่ายๆเลยเกี่ยวกับแอร์เนี่ยก็คือเปิดมามีแต่ลมร้อนใช่ไหมคะ เปิดแล้วแบบไม่เสถียรนะคะทำให้แอร์เนี่ยติดๆดับๆบ้างนะคะ หรือปรับอุณหภูมิต่ำสุดแล้วแต่ทำไมแอร์ยังแบบมีแต่ลมร้อนแล้วก็ไม่เย็นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาของไฟตกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ สังเกตก็คือหลอดไฟที่บ้านนะคะกระพริบถี่กระพริบรัว นะคะ เหมือนบ้านผีสิงนะคะ feel ประมาณนี้นะคะ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือสังเกตกับพัดลมนะคะ เปิดเบอร์สามแต่ว่าการทำงานเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหลักสังเกตนะคะ อีกหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถดูได้เช็คได้นะคะ ว่าที่บ้านเนี่ยไฟตกนะคะ จริงๆแล้วไฟตกเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นแค่แบบต่างจังหวัดนะคะ กรุงเทพแบบเราเนี่ยก็ตกได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าลูกค้าของ Doctor Green เนี่ยโซนกรุงเทพนะคะ หรือว่าแถบโซนปริมณฑลนะคะ ก็คือไฟตกเยอะมากนะคะ อย่างเช่นที่จังหวัดปทุมธานีนะคะอันนี้ก็ตกนะคะ ไม่ใช่ไม่ตกนะคะ จริงๆแล้วก็สามารถแบบใช้หลักการนะคะ ที่เดียบอกไปนะคะ แบบง่ายๆนะคะ สังเกตไฟที่บ้านนะคะว่ามันตกอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดตกก็สามารถที่จะ สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ ว่าจำเป็นต้องใช้เป็นรุ่นไหนดีนะคะ จะใช้เป็นรุ่น Air ดีไหมนะคะ หรือว่าเป็นรุ่น Mainline นะคะ รุ่น Mainline ของเราเนี่ยก็จะมีเป็นรุ่น ห้าเค นะคะ สิบเค นะคะ ยี่สิบเค หรือว่า สามสิบเค นะคะ ระบบไฟหนึ่งเฟสนะคะ หรือว่าระบบไฟสามเฟสนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ และตัวนี้นะคะ ด้านในกล่องเนี่ยก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานต่างๆนะคะ รวมถึงวิธีการติดตั้งนะคะการติดตั้งเนี่ยก็ติดไม่ยากนะคะ เราก็จะมีเป็นสายไฟนะคะ ยาวไปแบบแถมให้ด้วยประมาณหนึ่งเมตรนะคะ แถมไปให้ด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นพวกช่องต่อไฟเข้านะคะ แล้วก็ไฟออกนะคะ แล้วก็มีเป็นพวกน็อตนะคะ พักพูนะคะ ให้ด้วย แล้วก็รวมไปถึงสติกเกอร์นะคะ ทาบเจาะนะคะ ก็จะมีไปในกล่องให้ด้วยนะคะ สามารถที่จะเปิดดูคู่มือการใช้งานได้เลยนะคะ และตอนนี้ที่ใครอยากจะสั่งอยากจะซื้อนะคะ ก็มีการจัดโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆมากมายนะคะ ซึ่งตัวนี้ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางอีกด้วยนะคะ ใครที่อยากจะสั่งซื้อตอนนี้นะคะ ต้องรีบสั่งซื้อกันแล้วนะคะ สามารถที่จะใช้เป็นพวกคูปองส่วนลดต่างๆได้มากมายนะคะ ใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะสั่งซื้อเป็นช่องทางพวกออนไลน์นะคะ Shopee Lazada นะคะ ใน ไลน์ Shop นะคะ สามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะ หรือจะโทรมาพูดคุยกันก่อนก็ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง สาม หก หก นะคะ หรือว่าเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม แปด สอง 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 เก้า นะคะ แอดไลน์ ไอ ดี มาก็ได้นะคะ ไอ ดี เนี่ย ไอ ดี ไลน์ ก็จะเป็น แอท ไซน์ นะคะ D R G R W E N นะคะ ทักมาพูดคุยแล้วก็สอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ ส่วนสินค้าของเราตัวนี้นะคะ ก็ รับประกันนะคะหนึ่งปีเต็มนะคะ มีปัญหาในด้านไหนเนี่ย สามารถที่จะพูดคุยกับทางเราได้ตลอดนะคะ รวมไปถึงแบบพวกอะไหล่นะคะ ก็มีครบพร้อมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวการ์ดหน้าจอนะคะ ตัวแผงนะคะ หรือว่าเป็นตัวรีเลย์ต่างๆนะคะ มีครบพร้อมแน่นอนนะคะ แล้วก็อะไหล่ของเราเนี่ยไม่ต้องรอนานด้วยนะคะ ใครที่ กังวลนะคะว่าถ้าเกิดสั่งซื้อไปนะคะ หากตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมีปัญหานะคะ จะทำยังไงต้องซื้อใหม่เลยหรือเปล่านะคะ ก็ไม่จำเป็นนะคะ สามารถที่จะส่งมาให้ทาง Doctor Green นะคะ เช็คดูก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของเออรายละเอียดต่างๆนะคะ ใครอยากที่จะรับชมเพิ่มเติมนะคะ สามารถที่จะรับชมได้นะคะ ผ่านทางช่องทาง YouTube Doctor Green Channel นะคะ แล้วก็จะมีเป็น TikTok นะคะ รวมไปถึง Facebook Page ของเราด้วยนะคะ ใครที่เข้าไปรับชมก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดติดตามให้ด้วยละกันนะคะ แล้วก็กดถูกใจกันเยอะๆนะคะ สามารถที่จะดูรายละเอียดสินค้าต่างๆนะคะ เป็นตัวรุ่นอื่นเนี่ยได้ทางช่องทางที่แจ้งไปเมื่อสักครู่เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอฝากเป็นตัว V-Guard นะคะ Arizor นะคะ เครื่องแก้ไฟตกอัตโนมัตินะคะ หรือว่า เอ วี เอส เอ วี อาร์ นะคะ Stabilizer ของเรานะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมที่จะทักมาพูดคุยนะคะ แล้วก็สอบถามปรึกษากันได้ตลอดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ